เดี๋ยวครูนั่งไปด้วย
เนาะ
ไปกับครู
วิชาชีพ ครูทั้งวิชาชีพน้องไม่ต้องกลัว
ทั้งกระทรวงศึกษาทั้ง
นะ
พมเนี่ยเขามาดูแลน้องแต่น้องไม่เชื่อฟังนะครับ
แต่น่าจะเอาสไปเดอร์บอร์ดมาได้นอนไปเลย ขออนุญาตจะน้องนะพาไป
ไปพม ไปกระทรวงพม
เดี๋ยวน้องลง
อย่าไป
ไม่จะนั่งตรงนี้
น้องไปสองคนก่อนเดี๋ยวไม่ต้องไปหมด
นี่สองคน
ลุก กระทรวงนะ เดี๋ยวนะ
ไปแล้ว
ไปพมนะ
สรุปพี่จะพาหนูไปไหน
เดี๋ยวไปพมไป
ทำไมต้องไปพมเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าจะไปศาลาว่ากลางไม่ใช่หรอ
ไม่เป็นไรปลอดภัยแน่นอนครูรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะ มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้เรา มีคุณครูมี
แล้วหนูต้องใจคุยได้มากนะเผื่อ
อะไรนะอย่าร้องไห้
เดี๋ยวเขาไปคุยที่นู่นลูก
นะไม่ต้องร้องไห้ไม่ได้พาไปไหน ที่ปลอดภัย
โอ้โหก็พี่ทำแล้วไง
ไม่ต้องร้องไห้ไม่ได้ทำอะไร